สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาดู ทริคเล็กๆน้อยๆยกตัวอย่างการใช้อะลามนะครับ อันนี้เราจะ ใช้ในการ ต้มมาม่า นะฮะ ช่วยจับเวลาในการต้มมาม่านะครับ เลือก New นะฮะ พิมพ์ เนื่องจากเรา ทั่วไปแล้วมาม่าจะใช้เวลาในการต้ม 3 นาทีนะครับ มันก็จะบวกเวลาไปให้ 3 นาทีนะครับ